ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราพาทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ที่มีความสำคัญมากที่สุดอีกหนึ่งวัน นั่นก็คือ วันวิสาขบูชา วันที่ชาวพุทธทั่วโลกให้ความสำคัญ ระลึกถึงเหตุการณ์และหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองวันวิสาขบูชา เป็นวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญ3เหตุการณ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แก่การประสูติ การตรัสรู้ และการปรินิพพาน เหตุการณ์เหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำ เดือน 6 ตามปฏิทินจันทรคติไทย
เริ่มจากการประสูติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในปี 623 ก่อนคริสตกาลที่สวนลุมพินีวัน ปัจจุบันอยู่ในประเทศเนปาล ทรงมีพระนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะโคตมะ ทรงเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุโธทนะ และพระนางสิริมหามายา
ครั้นถึงคราวพระโพธิสัตว์จะประสูติปรากฏว่าพระพุทธมารดาทรงประทับยืนและพระโพธิสัตว์ประสูติโดยเอาพระบาทออกมาก่อนทันทีที่พระบาทเหยียดถึงพื้นก็สามารถยืนและเดินได้ทันทีนับเป็นเรื่องอัศจรรย์ที่บังเกิดขึ้นได้ยากเมื่อพระโพธิสัตว์ประสูติและยืนได้ถนัดแล้วทรงเปล่งอัสภิวาจายืนยันถึงวัตถุประสงค์ในการเกิดอย่างชัดเจนว่า เราเป็นผู้เลิศเป็นผู้เจริญเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายภพใหม่ไม่มีแก่เราอีกแล้วขณะที่พระโพธิสัตว์กำลังประสูตินั้นได้บังเกิดความสว่างไสวขึ้นในโลกไกลถึงหมื่นโลกธาตุปุคคนิมิต32ประการปรากฏขึ้น ในหมื่นจักรวาลได้มีแสงสว่างสุดประมาณแผ่ซ่านไปนับเป็นความมหัศจรรย์ที่บังเกิดขึ้นได้ยากในโลกโดยแท้
จากนั้นเมื่อพระชนมายุ 35 พรรษา พระองค์ตรัสรู้ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ ที่ตำบลพุทธคยาในประเทศอินเดีย หลังจากทรงบำเพ็ญเพียรทางจิตอย่างหนัก พระองค์ทรงพบความจริงของชีวิต และหลักธรรมที่เรียกว่าอริยสัจสี่นั่นเอง
ครั้นพระองค์ทรงเจริญวัยขึ้นได้ทอดพระเนตรเทวทูตทั้งสี่คือคนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะก็คิดได้ว่าต้องเลือกชีวิตสมณะเพราะเป็นชีวิตที่ประเสริฐที่สุดที่จะมุ่งไปสู่หนทางพ้นทุกข์ ท่านจึงเสด็จออกผนวดเมื่อ 29 พรรษาที่ริมฝั่งแม่น้ำในวันตรัสรู้ตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 หลังจากได้บำเพ็ญเพียรมายาวนานถึง 6 ปีภายใต้ต้นอสัตตพฤกษ์ ในวันนั้นพระบรมโพธิสัตว์ได้ทรงนั่งคูอปราชิตบัลลังก์ซึ่งแม้สายฟ้าจะผ่าลงตั้ง100 ครั้ง ก็ไม่ทำให้หวั่นไหวโดยทรงตั้งสัตยาธิษฐานว่าแม้เลือดและเนื้อในกายจะแห้งเหือดเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามตราบใดที่เราไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ได้รู้ได้เห็นธรรมอันยิ่งแล้วจะไม่ยอมลุกจากบัลลังก์นี้เป็นอันขาด จะนั่งอบรมกายวาจาใจให้ละเอียดถึงที่สุดให้ได้ เมื่อพญามารรู้เข้าก็สะดุ้งพรึบกันทั้งภพเลยทีเดียวได้เข้ามาสิงบังคับท้าวปรนิมมิตวสวัตตีมารให้เป็นเทวบุตรมารแล้วก็พากันยกพลละพัก มาข่มขู่พระบรมโพธิสัตว์ท่านก็ไม่หวั่นไหวถึงแม้พญามารจะมาข่มขู่ด้วยวิธีใดก็ตามท่านก็นั่งทำใจหยุดนิ่งอย่างเดียวในที่สุดพระองค์ก็สามารถเอาชนะได้ด้วยอานุภาพแห่งบารมีธรรมที่สั่งสมมาอย่างดีแล้ว นับภพนับชาติไม่ถ้วนหมู่มารทั้งหลายต่างตื่นตระหนกตกใจ กลัวพุทธานุภาพของพระมหาบุรุษ ทั้งหมดต่างกระจัดกระจายไปในทิศน้อยทิศใหญ่พระมหาบุรุษได้ทรงบรรลุสัพพัญญุตญาณในเวลาอรุณขึ้นเมื่อตรัสรู้แล้วก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเปี่ยมล้น อบรมพร่ำสอนชาวโลกให้ได้รู้และเห็นธรรมตามไปด้วยตลอดระยะเวลาอันยาวนาน 45 พรรษาพระพุทธองค์ต้องทรงดำเนินด้วยพระบาทเปล่าเสด็จจาริกไปเผยแผ่พระศาสนา ตามดินแดนต่างๆอย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยทำให้สรรพสัตว์ได้บรรลุธรรมมาพิสมัยเป็นอริยบุคคลมากมายนับไม่ถ้วน
และสุดท้ายเมื่อพระชนมายุ 80 พรรษา พระพุทธเจ้าปรินิพพานที่สาละวโนทยาน เมืองกุสินาราประเทศอินเดีย การปรินิพพานเป็นการสิ้นสุดแห่งทุกข์ และการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง
ในวันปรินิพพานตรงกับวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6ก่อนพุทธศักราช1 ปีณป่าสารวันเมืองกุสินารา วันนี้เป็นวันที่พระพุทธองค์เสด็จดับขันธ์ รูปกายที่ประกอบด้วยเลือดเนื้อแตกดับลงก่อนจะเสด็จดับขันธ์ ยังทรงมีมหากรุณาประทานปัจฉิมโอวาทแก่พุทธบริษัทว่า สังขารร่างกายของเราไม่เที่ยง มีความเสื่อมเป็นธรรมดา พวกเธอจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด
ในวันวิสาขบูชา ชาวพุทธทั่วโลกจะรวมตัวกัน ปฏิบัติธรรมเพื่อระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กิจกรรมที่นิยมทำกันในวันนี้มีหลายอย่าง เริ่มจากการเวียนเทียน ชาวพุทธจะนำดอกไม้ ธูป เทียน ไปยังวัดเพื่อเดินรอบอุโบสถหรือพระเจดีย์ พร้อมทั้งระลึกถึงพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ นอกจากนี้ยังมีการสวดมนต์และนั่งสมาธิ ทำใจให้สงบและเปิดโอกาสในการพิจารณาธรรม อีกกิจกรรมหนึ่งที่นิยมคือ การทำบุญตักบาตร ชาวพุทธจะตื่นเช้าและนำอาหารไปใส่บาตรพระสงฆ์เพื่อเป็นการสะสมบุญกุศล และระลึกถึงการให้ทาน การทำบุญเป็นการเสริมสร้างความดีในจิตใจ และเป็นการแสดงออกถึงความเมตตา และความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นั่นเอง
การปฏิบัติธรรมในวันวิสาขบูชา ไม่เพียงแต่เป็นการระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ยังเป็นการเตือนใจให้ชาวพุทธตระหนักถึงความสำคัญของการดำเนินชีวิตตามหลักธรรมของพระองค์ ซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงอริยสัจสี่นั่นเอง
อริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐ4ประการของพระพุทธศาสนาประกอบด้วย ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ทุกข์คือความจริงที่ชีวิตเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความไม่สบายใจ ความสูญเสีย สมุทัย สาเหตุของทุกข์ คือความอยาก ความติดข้องในสิ่งต่างๆ ที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ นิโรธ การดับทุกข์ คือการหลุดพ้นจากความอยากและกิเลส การเข้าถึงสภาพจิตใจที่สงบสุขและปราศจากทุกข์ มรรค คือวิธีการที่ทำให้เราดับทุกข์ได้ ประกอบด้วยข้อปฏิบัติ 8 ประการ ที่เรียกว่าอริยมรรค 8 ได้แก่
1. สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ 2. สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ 3. สัมมาวาจา การพูดชอบ 4. สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ 5. สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ 6. สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ 7. สัมมาสติ การระลึกชอบ 8. สัมมาสมาธิ การตั้งจิตมั่นชอบนั่นเอง
ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวการประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยย่อ ซึ่งเป็นต้นแบบอย่างดีให้พวกเราได้ทำตามพระองค์เป็นบรมครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกจากอดีตจนกระทั่งปัจจุบัน
วิสาขบูชา เป็นวันประสูติ ประสูติวันเพ็ญเดือนหก วิสาข ปุณณมี จุติจากดุสิตบุรีประสูติทรงเดินเจ็ด